ดูวิธีการเมื่อกี้ถ่าย วิธีเรียงเฟืองมาแล้วอันนี้ประกอบหัว การประกอบหัวก็ใส่จระบีเข้าไปพอประมาณ ต่อไปก็ใส่น้ำมันเกียร์ที่แบบหนืด ใส่เข้าไป ใส่ไปให้ทั่ว ให้มันซึมลงไปจากบูทลงไปสู่ชั้นล่าง
พอสิพอ พอพอ พอแล้ว
ต่อไปก็ใส่แหวนล็อกหัว การลูกปืนหมอน ลูกเบี้ยวถอนขึ้นมา เนี่ยมีแหวนล็อก ถ้าไม่ใส่ตัวนี้เดี๋ยวลูกปืนลูกเบี้ยวมันจะถอนขึ้นนะ ต่อไปก็ใส่หัวตัวนี้ หัวตัวนี้ที่ เขาประกอบเสียมาแต่ตรงนี้มันขาดหมด ทีนี้เราก็มาใส่ ลงไป โอ้ยมาอยู่ใส่เนาะแบบนี้ มาอยู่นี่ เหลืองไปให้ตรงรู ตรงรูปั๊บจบ นะ ใส่น็อต หยุดด้วย หยุดด้วย